ทะลุมิติไปเป็นตัวเสี่ยงโชคของครอบครัวเกษตรกรรม แปลโดยสรรหามาฟังร่วมกับอยากจะเล่า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เอดมินคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะ บทที่ แปดสิบเอ็ด สอนบทเรียนสอง เฉินหูยังกล้าที่จะตีพี่น้องและพ่อแม่ของเขาลักษณะที่โหดเหี้ยมของเขาเช่นนี้ช่างน่ากลัวจริงๆนางเฉียนไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้ดีหรือไม่ เฉินหูดูเหมือนจะรู้ถึงความกังวลของนางเฉียนเขาจับมือนางและเดินไปยังห้องครัวเขาลดเสียงลงและพูดว่าภรรยาเจ้าไม่ต้องกังวลข้าจะบอกเจ้าทุกอย่างในภายหลังข้าเตรียมอาหารเย็นไว้แล้วกินข้าวกันก่อนเถิด หลังจากเข้าไปในครัวแล้วเฉินหูก็ไปตักข้าวให้กับนางเฉียนในอดีตพวกเขากินข้าวได้เพียงครึ่งชามเท่านั้นไม่มีทางที่พวกเขาจะได้กินเนื้อสัตว์เสียด้วยซ้ำพวกเขาได้รับเพียงซุปผักช้อนเดียวในแต่ละมื้ออาหารเมื่อนึกถึงสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้เฉินหูก็รู้สึกขมขื่น เขากดข้าวลงและตักเนื้อและนำน้ำซุปไปให้นางเฉียนภรรยา กินเร็วเข้า นางเฉียนรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยเฉินหู นางดูเหมือนจะเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่นางไม่กล้าพูดออกไป นางเฉียนมองไปที่เฉินหูอย่างเงียบๆนางกลืนน้ำลายและพูดขึ้นในที่สุดเฉินหูถ้าเจ้าไปยอมรับความผิดกับท่านพ่อท่านแม่ทุกอย่างก็จะดีขึ้น นางเฉียนไม่กลัวความทุกข์หรือภาระแต่สิ่งที่นางกลัวคือหลังจากทำตามขั้นตอนนี้แล้วจะไม่มีการหันหลังกลับสำหรับพวกนางโลกนี้ช่างกว้างใหญ่แต่ก็ไม่มีที่ให้ลูกๆของนางอยู่ ตอนนี้ถึงแม้จะมีชีวิตที่ไม่ดีนักแต่พวกนางก็ยังมีที่ให้พักพิง เฉินหูมองไปที่นางเฉียนอย่างเฉยเมยและกล่าวอย่างใจเย็นว่าภรรยาข้าต้องการพาเจ้าออกไปเพื่อไปสร้าง ครอบครัวของตนเองเจ้าเต็มใจมากับข้าหรือไม่ เขาไม่มีความหวังกับครอบครัวนี้อีกต่อไปแล้วทุกครั้งที่เขาคิดถึงมันเขาก็จะรู้สึกเจ็บปวดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นางเฉียนมองเข้าไปในดวงตาของเฉินหูนางรู้ว่าเขาได้ตัดสินใจแล้วนางเฉียนหลั่งน้ำตา นางยิ้มให้เฉินหูและพูดว่าเฉินหูทำไมข้าถึงจะไม่เต็มใจเล่าข้าเป็นคนของเจ้าข้าจะไปทุกที่ที่เจ้าไป ดวงตาของเฉินหูเป็นสีแดงเล็กน้อยเขาพูดว่ามากินข้าวกันเถอะ นางเฉียนหยิบชามและตะเกียบแล้วพยักหน้าอืมไปกินข้าวกันเถอะ เฉินหูให้ชามข้าวและเนื้อเต็มชามแก่เฉินต้าหนิวและ เฉินเอ้อหนิวเพื่อให้พวกนางกิน เฉินต้าหนิวและเฉินเอ้อหนิวกินอย่างเชื่อฟังโดยไม่เหลืออะไรทิ้งไว้ในชาม เฉินหูมองสิ่งที่เหลืออยู่ในหม้อเขาถามภรรยาและลูกสาวเบาๆว่าพวกเจ้าอิ่มกันหรือยัง นางเฉียนพูดเบาๆว่าข้าอิ่มแล้ว เฉินต้าหนิวและเฉินเอ้อหนิวพยักหน้าเช่นกันพวกนางก็อิ่มแล้วพวกนางไม่เคยอิ่มเช่นนี้มาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรก เฉินหูยิ้มและกล่าวว่างั้นเราก็กลับไปพักผ่อนดันเถิด คนทั้งครอบครัวจึงพากันกลับไปพักผ่อน เฉินหูกลัวว่าเฉินเฉียงและเฉินหลงจะมาแก้แค้น ดังนั้นเขาจึงไม่ยอมนอนและปล่อยให้นางเฉียนนอนกับเด็กๆไป นางเฉียนเหนื่อยและผล็อยหลับไปอย่างรวดเร็วหลังจากให้นมลูกชาย เฉินต้าหนิวและเฉินเอ้อหนิวดูกังวลเฉินหูลูบผมของลูกสาวทั้งสองเบาๆแล้วพูดเบาๆว่าพวกเจ้าไปนอนเถอะพ่อจะดูแลแลพวกเจ้าเอง อากาศข้างนอกหนาวเย็นแล้วลูกสาวทั้งสองคนของเขาไม่มีแม้แต่เสื้อผ้าฝ้ายให้สวมใส่ทว่ายังต้องไปทำงานในไร่นานี่มันหนาวขนาดไหนกันถึงจะป่วยก็หาหมอไม่ได้ สิ่งที่เขาเคยไม่เต็มใจที่จะยอมรับตอนนี้กลายเป็นมีดที่กรีดหัวใจของเขา พ่อแม่ของเขาไม่เคยปฏิบัติต่อเขาเหมือนลูกชายแม้แต่ภรรยาและลูกของเขาก็ไม่ชอบพอๆกันตอนนี้เขาสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนแล้ว การจากไปเป็นทางเลือกที่ยากแต่ก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเช่นกัน ความคิดของเขาคือการให้ท่านพ่อท่านแม่ของเขาขับไล่เขาออกไปเพราะเขาทำเช่นนั้นไม่ได้ถ้าเขาทำเช่นนั้นท่านพ่อท่านแม่ของเขาคงจะโกรธมากขึ้นเท่านั้นไม่เพียงแต่พวกเขาจะไม่เห็นด้วยแต่พวกเขาจะทรมานครอบครัวของเขาเป็นทวีคูณขึ้นอีก ดังนั้นเขาจึงจะต้องเล่นบทลูกอกตัญญูนับจากนี้ไปเขาไม่มีพี่น้องหรือพ่อแม่อยู่ในสายตาของเขาแล้วเขาจะไม่ทำงานและก็จะกินอย่างที่ใจปรารถนา ตราบใดที่เขาแสดงออกให้เห็นว่าเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงพ่อแม่ของเขาก็จะไม่มีวันรั้งเขาไว้ เฉินหูจับไม้ของเขาแน่นดวงตาของเขาเย็นชาและไร้ความปราณีหากเฉินเฉียงและเฉินหลงต้องการเอาชนะเขาเขาก็จะตอบโต้อย่างแน่นอน ในขณะนี้แม่เฒ่าเฉินกำลังขมวดคิ้วอยู่ในห้องหลัก ตาเฒ่าเจ้าก็พูดอะไรบ้างสิ พวกเราจะทำอย่างไรดี แม่เฒ่าเฉินยังคงโกรธ ลูกชายของนางที่นางคิดว่าเชื่อฟังมากที่สุดกำลังจะทำให้โลกกลับหัวกลับหางแค่คิดก็โกรธจนหัวใจจะวายแล้วอย่างไรก็ตามด้วยท่าทางที่ไร้ความปราณีของเฉินหูยังคงติดอยู่ในความทรงจำของนาง นางเองก็ไม่กล้ายั่วยุเขาจริงๆใบหน้าของผู้เฒ่าเฉินมืดครึ้มลงในขณะที่เขาพูดด้วยความโกรธว่ามันเป็นความผิดของเจ้าทั้งหมดใครขอให้เจ้าบังคับเขาถ้าสะใภ้เฉียนต้องการอยู่ไฟก็ปล่อยให้นางทำไปเสียสิ ไม่ใช่ว่าต้าหนิวและเอ้อหนิวทำงานไม่ได้เสียหน่อยนี่ เจ้าสามก็ทำงานในทุ่งนาตั้งแต่เช้าจรดค่ำทุกวันมิใช่หรือไร ผู้เฒ่าเฉินเองก็โกรธเช่นกัน ตอนนี้เขาไม่กล้าพูดถึงเฉินหู ดังนั้นเขาจึงได้แต่ระบายความโกรธใส่แม่เฒ่าเฉินและโทษว่าเป็นเพราะนางรังแกเขามากเกินไป เมื่อได้ยินคำพูดของเขาแม่เฒ่าเฉินก็โกรธและเสียใจน้ำตาของนางไหลออกมาทันทีและนางพูดอย่างเสียใจว่าทำไมข้าต้องถูกตำหนิด้วยล่ะเมื่อข้าคลอดเขาออกมาข้าก็ไม่ได้ทำสิ่งใดผิดนี่ข้าคิดว่านางสะใภ้เฉียนนั่นเป็นจิ้งจอก นางล่อลวงวิญญาณของเจ้าสามและยุยงให้เขาต่อต้านเรา ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนดี แค่คิดถึงเรื่องนี้ก็ทำให้แม่เฒ่าเฉินโกรธ ผู้เฒ่าเฉินเหลือบมองนางและพูดอย่างเย็นชาว่ามันเป็นความผิดของเจ้าทั้งหมดเป็นเจ้าเองที่ไม่สามารถจัดการลูกสะใภ้ได้อย่างเหมาะสม กล่าวโดยย่อทั้งหมดนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นความผิดของแม่เฒ่าเฉิน แม่เฒ่าเฉินรู้สึกแย่มากแต่เมื่อเห็นสีหน้าเศร้าหมองของผู้เฒ่าเฉินแล้วนางไม่กล้าพูดอะไรอีก ในตอนกลางคืนแม่เฒ่าเฉินขอให้สะใภ้อูทำอาหาร แต่สะใภ้อูบอกว่านางต้องการอยู่ดูแลเฉินหลงแม่เฒ่าเฉินก็ดุนางว่าเกียจคร้านอยู่สองสามคำอย่างไรก็ตามเมื่อนางนึกถึงว่าลูกชายคนที่สองของนางต้องทนทุกข์ทรมานจากการถูกตีนั้นอย่างไรหัวใจของนางก็รู้สึกเจ็บปวด นางตัดสินใจไม่เรียกสะใภ้อูแต่ไปตามสะใภ้หยางแทน สะใภ้หยางเองก็ต้องการบ่ายเบี่ยงแต่แม่เฒ่าเฉินก็หาใช่คนที่นางจะต่อกรด้วยได้ นางพูดอย่างดุร้ายว่าสะใภ้หยางถ้าเจ้าไม่มา เจ้าเองก็อย่ามาเป็นลูกสะใภ้ของตระกูลเฉินของข้าตระกูลเฉินของข้าไม่สามารถซื้อพระพุทธรูปอย่างเจ้ามาบูชานั่งกินนอนกินใกล้หรอกนะ ดังนั้นข้าว่าเจ้ากลับไปในที่ที่เจ้าจากมาเถอะ สะใภ้หยางยอมอ่อนข้อให้ทันทีและเอ่ยขอโทษซ้ำแล้วซ้ำอีกก่อนที่นางจะไปทำอาหารกับแม่เฒ่าเฉิน เมื่อมองไปที่ข้าวและเนื้อสัตว์ที่ทำโดยเฉินหูหัวใจของแม่เฒ่าเฉินก็เจ็บปวดนางสาปแช่งเฉินหูและครอบครัวของเขา พวกเขาไม่ได้เรียกหาครอบครัวของเฉินหูเพื่อทานอาหารค่ำ เมื่อท้องฟ้ามืดลงและทุกคนหลับไปแล้วครอบครัวของเฉินหูก็ลุกขึ้นเฉินหูนำเฉินเอ้อหนิวและเฉินต้าหนิวมานวดแป้ง แม่เฒ่าเฉินและผู้เฒ่าเฉินซึ่งหลับไปแล้วลืมตาขึ้นแม่เฒ่าเฉินสบถด่าเจ้าลูกตัญญูคนนี้นี่ ผู้เฒ่าเฉินพูดเสียงเบาพรุ่งนี้เช้าเจ้านำอาหารทั้งหมดมาไว้ที่นี่ ลืมมันไปซะเถิดคืนนี้พวกเขาจะปล่อยให้เฉินหูเป็นบ้าไปอีกวัน เฉินหูได้ทำบะหมี่ไข่และตอนนี้เขายินดีที่จะใช้ส่วนผสมทุกอย่างชามบะหมี่ไข่มีกลิ่นหอมและอร่อยมาก เขายกมันเข้าไปให้นางเฉียน นางเฉียนรับไว้และถามอย่างอ่อนโยนว่าที่รักเจ้ากินหรือยัง เฉินหูยิ้มและกล่าวว่าเจ้าไม่ต้องห่วงยังเหลืออีกมาก กินได้มากเท่าที่เจ้าต้องการเถิดหากยังไม่พอ ยังมีอีกในหม้อ มื้อนี้ทุกคนในครอบครัวก็อิ่มหนำสำราญ หลังจากกินเสร็จแล้วทุกคนก็พากันกลับไปนอน ถ้านางได้กินดี นางเฉียนก็จะมีน้ำนมเพียงพอกลางคืนเงียบสงัดเด็กๆหลับกันหมดนางเฉียนรู้ว่าเฉินหูยังคงตื่นอยู่นางกระซิบพ่อหลังจากที่เราแยกบ้านแล้วเราจะไปที่ใดกันดี หิมะกำลังจะตกในไม่ช้า นางเฉียนจำได้ว่าเมื่อครอบครัวของซูซานหลังถูกลบชื่อออกจากตระกูลเมื่อสามปีก่อนหิมะก็ตกหนักเช่นกัน ครั้งที่นางได้รับรู้หัวใจของนางก็ปวดร้าวแทนพวกเขาเช่นกัน นางถอนหายใจและได้แต่คิดว่าสวรรค์ไม่มีตาแล้วถึงได้กลั่นแกล้งครอบครัวของซูซานหลังเช่นนั้นแต่นางก็ไม่เคยคิดว่าเรื่องเช่นนี้จะตกมาถึงนางเองและตอนนี้ก็ถึงตาของครอบครัวนางแล้ว ทะลุมิติไปเป็นตัวเสี่ยงโชคของครอบครัวเกษตรกรรม แปลโดยสรรหามาฟังร่วมกับอยากจะเล่า บทที่แปดสิบสองขับไล่หนึ่ง พวกเขาจะไปไหนนางเฉียนคิดไม่ออกว่าจะไปที่ไหนดีหลังจากถูกแยกบ้าน ไม่ต้องห่วงพี่สามจะให้เรายืมเงินเมื่อถึงเวลาเราก็จะสร้างบ้านและทำไร่ไถนาได้ เฉินหูรู้ว่านางเฉียนเป็นห่วงเขาจึงปลอบโยนนางอย่างอ่อนโยน ปีหน้าการเก็บเกี่ยวก็ต้องใช้แรงคนมาก ข้ายังสามารถรับจ้างทำนาให้กับคนในหมู่บ้านได้เมื่อพวกเขาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วข้าก็เข้าเมืองเพื่อหางานได้ตราบใดที่เรามีที่อยู่อาศัยครอบครัวของเราก็จะไม่อดอยาก เฉินหูมีความมุ่งมั่นมากขึ้นเรื่อยๆเขาไม่กลัวความลำบากเขาเต็มใจที่จะทำงานสกปรกที่คนอื่นไม่เต็มใจทำดังนั้นเขาจะสามารถอยู่รอดได้อย่างแน่นอน เขาไม่กลัวความลำบากเขาแค่กลัวว่าจะไม่มีใครเข้าใจความยากลำบากของเขาและถูกดูถูก ตราบใดที่คนที่เขาห่วงใยเข้าใจเขาเขาก็ไม่กลัวสิ่งใดเฉินหูจับมือของนางเฉียนแล้วพูดว่าภรรยาเชื่อข้าสิ นางเฉียนจับมือของเฉินหูกลับนางพูดเบาๆว่าข้าเชื่อเจ้าข้าจะติดตามเจ้าไปตลอดชีวิตข้าจะตามไปทุกที่ที่เจ้าไป ได้ เฉินหูตอบรับเพียงคำเดียว นางเฉียนโน้มตัวเข้าไปใกล้เฉินหูและคนทั้งสองก็แนบชิดกัน เช้าวันต่อมาก็เกิดความวุ่นวายขึ้นข้างนอก เฉินหูลุกขึ้นไปดูและเห็นว่าเป็นแม่เฒ่าเฉินที่สั่งให้สะใภ้หยางและสะใภ้อู่ช่วยกันย้ายอาหารทั้งหมดในครัวไปยังห้องหลัก แม่เฒ่าเฉินจ้องมองเฉินหูอย่างดุร้าย สีหน้าที่เย็นชาของเฉินหูขณะที่เขาถือไม้ทำให้แม่เฉินตกใจกลัว นางอยากจะด่าเขาแต่ก็กลืนคำพูดของนางลงคอไป เฉินหลงและเฉินเฉียงก็ถือไม้เช่นกันแต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่กล้าที่จะเคลื่อนไหว เฉินหูไม่พูดอะไรและตรงไปที่คอกไก่เพื่อฆ่าไก่ เมื่อเห็นว่าเขาไม่ได้เอะอะแม่เฒ่าเฉินจึงคิดว่านางคงข่มเขาได้แล้ว แต่เมื่อนางได้ยินเสียงไก่ขันแม่เฒ่าเฉินก็ตอบสนองทันที นางตบต้นขาของนางทันทีและร้องโหยหวนให้ตายเถิดสวรรค์ทำไมท่านถึงไม่ส่งสายฟ้ามาฟาดมันให้ตายตายไปเสีย แม่เฉินร้องโหยหวนและวิ่งไปยังเล้าไก่ความโกรธของนางทำให้นางสูญเสียความมีเหตุและผลนางกลดาสาปแช่งไอ้สารเลว เจ้าอยากตายหรือ เฉินหูมองไปที่แม่เฒ่าเช่าอย่างเย็นชาเขาไม่ได้หยิบมีดออกมาด้วยซ้ำทว่าเขาเอาไม้ตีหัวไก่ให้แตกวิธีการที่โหดเหี้ยมเช่นนี้ทำให้แม่เฒ่าเฉินหวาดกลัวมากจนนางหยุดสาปแช่ง เฉินหลงที่ติดตามพวกเขามาก็ตกใจเช่นกัน เฉินหูทุบหัวไก่ เฉินหูฆ่าไก่สองตัวแล้วพาพวกมันไปที่ครัวโดยไม่พูดอะไรสักคำเขายังคงถือกระบองเปื้อนเลือดอยู่และไม่มีใครกล้าหยุดเขา เขาไปตุ๋นไก่ เมื่อได้กลิ่นหอมของไก่ตุ๋นโชยมาท่าทางของผู้เฒ่าเฉินและแม่เฒ่าเฉินก็น่าเกลียดมาก ลูกๆของเฉินเฉียง และเฉินหลงกำลังโต้เถียงกันเรื่องการกินไก่ตามที่คาดไว้พวกเขาก็ถูกทุบตี หลังจากที่ตุ๋นไก่เสร็จแล้วเฉินหูก็วางมันลงในหม้อใบใหญ่และกลับไปยังห้องเพื่อกินอาหารกับครอบครัวของเขา แม้ว่าอาหารจะถูกย้ายไปที่ห้องหลักแล้วแต่เฉินหูก็ยังเตะเปิดประตูและไปหาข้าวมาทำอาหารเขาไม่ได้ใส่แป้งข้าวโพดลงไปในข้าวด้วยซ้ำหัวใจของแม่เฒ่าเฉินปวดร้าวมากจนรู้สึกวิงเวียน ครอบครัวของเฉินหูกินข้าวตุ๋นไก่และเนื้อไก่อาหารที่คนอื่นๆในครอบครัวกินอยู่นั้นไม่มีกลิ่นหอมอีกต่อไปเมื่อเปรียบเทียบกับของเขา บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเป็นไปอย่างตึงเครียดพวกเขาไม่สามารถรอจนถึงวันพรุ่งนี้ได้เฉินเฉียงขมวดคิ้วและกล่าวว่าท่านพ่อท่านแม่ พวกเราปล่อยให้เจ้าสามทำเช่นนี้ต่อไปไม่ได้ หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป อีกไม่นานพวกเขาก็จะกินอาหารทุกอย่างที่เรามีจนหมด เฉินหูบ้าคลั่งไปแล้วและเขาก็ไม่สนใจสิ่งอื่นใดอีกเขากินและดื่มจนไม่มีอะไรเหลือหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปพวกเขาจะต้องสูญเสียครั้งใหญ่แน่ครอบครัวของพวกเขาไม่ได้แยกบ้าน ดังนั้นเฉินหูจึงกินทุกอย่างที่เขาต้องการได้ เมื่อพวกเขาคิดถึงเรื่องนี้ก็แทบจะทำให้พวกเขาโมโหตาย เฉินหลงยังกัดฟันและพูดเสริมอีกว่าข้าคิดว่าเขาไม่สนใจเราอีกแล้ว หากเป็นเช่นนี้ต่อไปเราจะอยู่กันอย่างไรถ้าเขาไม่ทำงานแล้วเขาจะมีชีวิตอยู่ไปทำไมกัน เฉินหลงโกรธยิ่งกว่าเฉินเฉียงด้วยซ้ำเอวของเขาบวมจากการถูกฟาดเมื่อวานและมันก็เจ็บปวดเป็นอย่างมากแถมเขายังไม่ได้กินอะไรดีๆเลยทว่าเฉินหูกับข้าไก่และได้กินเนื้อแค่คิดถึงเรื่องนี้ก็ทำให้เขาโกรธแล้ว ผู้เฒ่าเฉินเองก็โกรธมากเช่นกันเขาตบตะเกียบแล้วลุกขึ้นยืนข้าไม่เชื่อว่าเขาจะกล้าขัดคำสั่งข้าจริงๆข้าจะไปถามเขาถ้าเขายังไม่กลับใจก็อย่าโทษข้าที่ไล่ครอบครัวของเขาออกไปอย่างไร้ความปราณี ผู้เฒ่าเฉินเดินออกไปเฉินเฉียงและเฉินหลงก็ลุกขึ้นตามไปเช่นกัน เมื่อมาถึงลานบ้านผู้เฒ่าเฉินก็ตะโกนใส่บ้านที่เฉินหูและครอบครัวอาศัยอยู่ว่าเจ้าสามเจ้าออกมาเดี๋ยวนี้ เฉินหูได้ยินเสียงตะโกน นางเฉียนเองก็มองเขาอย่างเป็นกังวลเช่นกัน เฉินหูพยักหน้าให้นางและหยิบท่อนไม้ออกมา เขามองไปที่ผู้เฒ่าเฉินและแม่เฒ่าเฉินอย่างเย็นชาโดยไม่พูดอะไร การแสดงออกของผู้เฒ่าเฉินเย็นชา เขากัดฟันและกล่าวว่าข้าจะให้โอกาสเจ้า ถ้าเจ้ายอมรับความผิดพลาดของเจ้าตอนนี้ข้าจะแสร้งทำเป็นว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น แล้วจะยังเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ครอบครัวของข้าจะต้องทำงานเหมือนวัวเหมือนม้าสำหรับคนทั้งครอบครัวหรือไม่ครอบครัวของข้าจะยังคงทำงานที่ยากที่สุดและเหนื่อยที่สุดหรือไม่ เฉินหูถามอย่างเย็นชา แม้ว่าเขาจะพิการและตัวไม่สูงนัก แต่งานที่เขาทำก็ไม่เคยน้อยไปกว่าเฉินหลงและเฉินเฉียงเลยสิ่งที่เขาได้ทำไม่เบาไปกว่าของพวกเขาทว่าเฉินหลงและเฉินเฉียงสามารถกินอิ่มได้ในขณะที่ครอบครัวของเขาไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ เขาไม่อยากใช้ชีวิตแบบที่เคยเป็นมาก่อนท่านพ่อท่านแม่ของเขาไม่เคยเห็นค่ากับความพยายามของเขาเลย พวกเขาไม่เคยปฏิบัติต่อเขาเหมือนลูกชายด้วยซ้ำ ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการที่จะเป็นลูกชายของพวกเขาอีกต่อไปแล้ว คำถามของเฉินหูทำให้ผู้เฒ่าเฉินโกรธอย่างไม่ต้องสงสัยเขาตะคอกอย่างเย็นชาข้าคิดว่าเจ้ามันช่างดื้อรั้นเกินไปถ้าเช่นนั้นก็อย่าได้ตำหนิข้าที่ไร้ความปราณีและไล่ครอบครัวของเจ้าออกไปเหมือนกับที่ตระกูลซูถอดซูซานหลังออกจากผังตระกูล ฮึฮึ เพราะข้าไม่ยอมเชื่อฟัง นี่คงเป็นชะตากรรมของข้าใช่หรือไม่ เฉินหูหัวเราะเยาะและมองไปที่ผู้เฒ่าเฉินและแม่เฒ่าเฉินอย่างประชดประชัน ผู้เฒ่าเฉินตะคอกข้าต้องการดูว่าเจ้าสามารถเป็นซูซานหลังคนที่สองได้หรือไม่ ถ้ามีความสามารถก็ขึ้นเขาไปล่าเสือเสียสิถ้าเจ้าขายมันได้เจ้าก็จะซื้อที่ดินและสร้างบ้านได้ ถ้าเจ้าไม่มีความสามารถเจ้าก็จะจบลงด้วยการตายในคูน้ำเท่านั้นนั่นแหละ ปีนั้นที่ซูซานหลังล่าเสือมาได้ถึงแม้ว่าเขาจะตาบอดแต่หลายคนก็ยังคงตื่นเต้นกับผลลัพธ์มากมีแม้กระทั่งครอบครัวจากหมู่บ้านอื่นที่ออกไปล่าเสือทว่าในที่สุดเขาก็ถูกเสือกัดตาย หลังจากนั้นทุกคนก็เลิกสนใจและตระหนักได้ว่าซูซานหลังโชคดีมากที่สามารถล่ามันกลับมาได้ ร่างกายของเฉินหูไม่แข็งแรงเท่าของซูซานหลางและเขาก็เป็นคนพิการนางเฉียนก็ยังมีมือที่พิการและเด็กผู้หญิงที่ไร้ประโยชน์ทั้งสองก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้พวกเขาคงจะเป็นลมเพราะความกลัวเมื่อเห็นเสือไม่ต้องพูดถึงไปล่าเสือเลยพวกเขาน่าจะถูกมันฆ่าตายเสียมากกว่า ถ้าเขาไม่มีความสามารถขนาดนั้นและยังต้องการที่จะต่อต้าน เขาควรจะได้ลิ้มรสผลของการกระทำของเขา ผู้เฒ่าเฉินมองไปที่เฉินหูอย่างเย็นชาและรอให้เขาก้มหัวลงและยอมรับความผิดพลาดของเขา เฉินหูยิ้มอย่างประชดประชันมันจะไม่จบลงด้วยดีอยู่ดีบางทีข้าอาจจะฉลาดในเรื่องพวกนี้ก็เป็นได้ จากนั้นเฉินหูก็หันหลังกลับเขาไปในบ้าน ผู้เฒ่าเฉินและแม่เฒ่าเฉินกัดฟันด้วยความโกรธ เฉินเฉียงและเฉินหลงขมวดคิ้วก่อนจะมองไปที่พ่อแม่ของพวกเขา ผู้เฒ่าเฉินกล่าวว่าข้าคิดว่าเขาถูกครอบงำไปแล้วให้เวลาเขาคิดอีกสักหนึ่งคืนเถิดถ้าพรุ่งนี้เขายังไม่สำนึกผิด ก็ไปเชิญหัวหน้าหมู่บ้านและเจ้าหน้าที่มา ผู้เฒ่าเฉินได้กล่าวออกไปแล้วไม่ว่าเฉินหลงจะโกรธแค่ไหนเขาก็ต้องทน พวกเขาคิดว่าหลังจากคืนนี้เฉินหูควรจะรู้ว่าเขามีกำลังมากแค่ไหนและจะยอมรับความผิดพลาดของเขาในวันรุ่งขึ้น แต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นไม่เพียงแต่เฉินหูไม่ยอมรับความผิดพลาดของเขาเท่านั้นเขายังไปฆ่าไก่อีกสองตัวด้วยคราวนี้ผู้เฒ่าเฉินโกรธจัดแล้ว ทะลุมิติไปเป็นตัวเสี่ยงโชคของครอบครัวเกษตรกรรม แปลโดยสรรหามาฟังร่วมกับอยากจะเล่า บทที่ แปดสิบสาม ขับไล่สอง คนทั้งครอบครัวไม่ได้กินอาหารเช้าก่อนที่เฉินหลงจะไปเชิญหัวหน้าหมู่บ้านและเจ้าหน้าที่ ครอบครัวของเฉินหูก็ได้ยินคำสั่งของผู้เฒ่าเฉินเช่นกัน แม่เฒ่าเฉินกำลังสาปแช่งอยู่ในลานบ้านนางบอกว่าถ้าเขากินไก่ของนางเขาก็จะตายโดยไม่มีลูกหลานเขาจะเจ็บป่วยและเสียชีวิตทันทีเขาจะเน่าเปื่อยและมีเลือดออก แต่ทันทีที่เฉินหูออกมาแม่เฒ่าเฉินก็รีบวิ่งกลับไปยังบ้านหลักทันที เฉินหูกลับไปที่ห้องครัวนางเฉียนมองดูอย่างเป็นห่วง นางเฉียนต้าหนิวและเอ้อหนิวนั่งเงียบๆอยู่ข้างเตา เฉินหู หัวใจของนางเฉียนยุ่งเหยิงนางได้ยินทุกอย่างที่แม่สามีของนางพูดเมื่อคิดว่าครอบครัวของนางจะจากไปในอนาคตก็ทำให้นางรู้สึกไม่สบายใจ เฉินหูยิ้มให้นางเฉียนและพูดว่าเจ้าอย่ากังวลไปเลยไปกินข้าวกันก่อน เจ้าเป็นคนเลี้ยงไก่ตัวนี้กินเนื้อไก่และซุปไก่ให้เยอะๆเถิด เขากินทุกอย่างที่ไม่ได้กินมาหลายปี แน่นอนว่าเขารู้ว่าเขาไม่สามารถกินทุกอย่างได้เพียงเพราะว่าเขาไม่ต้องการทำให้ครอบครัวของเขาต้องทนทุกข์ทรมานในไม่กี่วันนี้เขาคิดว่าพ่อแม่ของเขาอาจจะทนได้สักห้าหกวัน ทว่าเขาไม่คาดคิดว่าภายในเวลาไม่ถึงสองวันพวกเขาจะไม่สามารถทนได้อีกต่อไป ไม่ว่าอย่างไรการออกไปก่อนเวลาก็คงจะดีกว่า เมื่อตุ๋นไก่เสร็จแล้วเฉินฮูบอกให้เฉินต้าหนิวและเฉินเอ้อหนิวกินให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ครอบครัวเงียบขณะที่พวกเขาดื่มซุปไก่จนหมดทันทีที่กินอาหารเสร็จเฉินหลงและเฉินเฉียงก็เชิญหัวหน้าหมู่บ้านและเจ้าหน้าที่มาแล้ว หัวหน้าหมู่บ้านหวังขมวดคิ้ว เจ้าหน้าที่หลี่ก็ขมวดคิ้วเช่นกัน เมื่อผู้เฒ่าเฉินและแม่เฒ่าเฉินออกมาจากห้องหลักแม่เฒ่าเฉินก็พูดขึ้นเป็นคนแรกหัวหน้าหมู่บ้านเจ้าหน้าที่ท่านต้องให้ความยุติธรรมให้กับพวกข้า ครอบครัวเราไม่สามารถทนกับบุตรชายที่ดื้อรั้นเช่นนี้ได้อีกแล้วเอามันออกไปแล้วข้าจะแสร้งทำเป็นว่าข้าไม่มีวันให้กำเนิดไอ้สารเลวตัวนี้ เจ้าหน้าที่หลี่มองไปที่แม่เฒ่าเฉินและพูดอย่างใจเย็นว่าพวกเจ้าต้องคิดให้รอบคอบการตัดสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ผู้เฒ่าเฉินพูดอย่างจริงจังว่าพวกเราทุกคนคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วมันยากจริงๆที่จะสอนลูกอกตัญญูเช่นนี้ เขาไม่รู้จะต้องทำตัวอย่างไรซ้ำเขายังกล้ากวัดแกว่งกระบองใส่บิดามารดาเท่ๆของตนอีก ข้าเองก็ไม่มีบุตรชายเช่นนี้เหมือนกัน พวกเขาได้ตัดสินใจแล้วถ้าไม่ใช่เพราะเฉินหูยังมีประโยชน์พวกเขาคงไล่เขาออกไปนานแล้วทั้งคู่มีลูกชายสองคนแล้ว ดังนั้นจึงไม่สำคัญว่าจะมีเฉินหูหรือไม่ หัวหน้าหมู่บ้านหวังมีท่าทางเคร่งขรึมพวกเจ้าต้องคิดให้รอบคอบถ้าเฉินหูมีชีวิตที่ดีในอนาคตพวกเจ้าจะไม่มีโอกาสให้เสียใจอีก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองครั้งในหมู่บ้านหัวหน้าหมู่บ้านหวังเองก็รำคาญมากเช่นกันสถานการณ์เช่นนี้คืออะไร ในขณะนี้ครอบครัวของเฉินหูก็ออกมาจากห้องครัวแล้วนางเฉียนกำลังอุ้มลูกชายโดยมีเฉินต้าหนิวและเฉินเอ้อหนิวอยู่ข้างๆเฉินหูเดินไปที่กลางลานบ้านโดยไม่พูดอะไร แม่เฒ่าเฉินได้กลิ่นหอมของเนื้อนางกัดฟันและสบถด่าว่ากินกินกินข้าจะสาปแช่งให้เจ้าตาย หัวหน้าหมู่บ้านหวังถอนหายใจและอดไม่ได้ที่จะเกลี้ยกล่อมเฉินหูว่าหูจือเอ๋ยเจ้าอย่าผลีผลามจะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเจ้าในอนาคต เฉินหูนั้นไม่เหมือนซูซานหลางที่มีร่างกายแข็งแรงเขานั้นพิการที่ขาซึ่งเห็นได้ชัดตอนเขาเดิน ชีวิตในตระกูลเฉินนั้นไม่ง่ายเลยทว่าก็ยังมีที่ให้อาศัยอยู่ แต่ถ้าเขาจากไปเขาจะไปที่ไหนได้ สีหน้าของเฉินหูเย็นชาเขายิ้มอย่างประชดประชันและกล่าวว่าท่านหัวหน้าหมู่บ้านดูสิว่าครอบครัวข้าแต่งตัวอย่างไรบางทีหลังจากออกจากบ้านนี้ครอบครัวของข้าอาจจะเสียชีวิตอย่างรวดเร็วบนถนนที่ไม่รู้จัก แต่แล้วอย่างไรล่ะ เขาไม่สนใจอีกต่อไปเขาไม่สนใจว่าเขาจะตายที่ไหนแต่เขาไม่สามารถตายในบ้านหลังนี้ได้ ได้ เจ้าพูดแล้วอย่าโทษพวกเราที่ไม่ให้โอกาสเจ้าแล้วกัน ใบหน้าของผู้เฒ่าเฉินซี่เซียวเฉินหูไม่พอใจกับชีวิตนี้ในตอนนี้เขาไม่คิดว่าถ้าพวกเขาไม่ให้บ้านเขาเขาคงตายไปนานแล้วผู้ที่ไม่รู้จักอิ่มก็จะต้องทนทุกข์ เฉินหูหัวเราะเยาะและไม่พูดอะไรอีก เนื่องจากเจ้าทั้งคู่ได้ตัดสินใจแล้วและไม่สามารถไกล่เกลี่ยได้อีกต่อไปข้าจะเขียนสัญญาเก็บไว้คนละฉบับแล้วส่งไปที่ว่าการอำเภอเพื่อรับการรับรองหลังจากประทับลายนิ้วมือเจ้าแล้ว ข้าจะพูดเรื่องนี้ก่อนเมื่อเสร็จแล้วก็ไม่มียาแก้เสียใจในภายหลัง เจ้าหน้าที่หลี่มองไปที่เฉินหูและครอบครัวของเขาและพูดอย่างเคร่งขรึม เจ้าหน้าที่โปรดทำมันเถิด ข้าไม่เสียใจ เฉินหูตอบอย่างเด็ดขาด ผู้เฒ่าเฉินกัดฟันด้วยความโกรธเขียนสัญญาเดี๋ยวนี้นำพวกเขาออกจากหมู่บ้านหนานซานของเรา เมื่อเห็นว่าเฉินหูและผู้เฒ่าเฉินมีความมุ่งมั่นอย่างมากเจ้าหน้าที่หลี่ก็ไม่ได้พูดอะไรอีกเขาหยิบพู่กันและกระดาษและก่อนจะเริ่มลงมือเขียนเมื่อเขียนเสร็จแล้วเฉินหูผู้เฒ่าเฉินและแม่เฒ่าเฉินก็ลงนามด้วยการปรีปรีทับลายนิ้วมือเฉินหูยังขอให้นางเฉียนพาเด็กๆมาประทับลายนิ้วมือด้วย หลังจากทำทุกอย่างแล้วผู้เฒ่าเฉินก็ไล่เขาออกไปอย่างเย็นชาครอบครัวข้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้าแล้วไสหัวออกไปเสีย เฉินหูเดินกระโผลกกระเพลกออกไปกับนางเฉียนและลูกๆแม่เฒ่าเฉินยังเดินไปตักน้ำมาหนึ่งกระบวยแล้วสาดใส่พวกเขานางดุด่าว่าไปให้พ้น ในเมื่อเรื่องนี้จบลงแล้ว พวกเราก็ขอกลับก่อน เมื่อเห็นว่าเรื่องทั้งหมดจบลงแล้วหัวหน้าหมู่บ้านและเจ้าหน้าที่ก็อยู่ได้ไม่นานพวกเขาพูดไม่กี่คำและขอตัวจากไปพร้อมกัน มองจากระยะไกลพวกเขายังคงเห็นร่างครอบครัวของเฉินหูครอบครัวพวกเขาสวมเสื้อผ้าเนื้อบางและดูน่าสงสารเป็นอย่างมาก เจ้าหน้าที่หลี่ถอนหายใจและถามว่า ตอนนี้ครอบครัวของซูซานหลังสบายดีใช่หรือไม่ ก็ไม่เลวพวกเขามีบ้านที่ดีบนที่ดินบางส่วนทว่าก็น่าเสียดายเขาเพิ่งสูญเสียดวงตาข้างหนึ่งตอนต่อสู้กับเสือไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน หัวหน้าหมู่บ้านหวังตอบเบาๆเฉินหูคนนี้เลียนแบบซูซานหลางหรือเปล่า เจ้าหน้าที่หลี่ถามอีกครั้งเขาไม่ได้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้และไม่ค่อยรู้อะไรมากนัก หัวหน้าหมู่บ้านหวังพยักหน้าข้าคิดว่าเป็นเช่นนั้น เฉินหูและซูซานหลางนั้นสนิทกันมากบางทีครอบครัวของเฉินหูคงจะไปขออาศัยอยู่กับครอบครัวของซูซานหลางข้าสงสัยว่าครอบครัวของซูซานหลางจะให้พวกเขาเข้าไปขออาศัยหรือไม่ถ้าไม่ให้เช่นนั้นครอบครัวของเฉินหูก็ลำบากแล้ว แม้ว่าพ่อแม่ของเขาจะดุด่าพวกเขาแต่พวกเขาก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกัน ทำไมพวกเขาต้องทำเรื่องยุ่งยากเช่นนี้ถ้าเขามีเรื่องอึดอัดใจจริงๆอีกไม่กี่ปี พ่อแม่ของเขาก็จะจากไปแล้ว เท่านี้พวกเขาก็แยกกันอยู่ได้แล้ว เจ้าหน้าที่หลี่ถอนหายใจหลายคนรอดชีวิตมาได้เช่นนี้ทำไมพวกเขาต้องตัดความสัมพันธ์ด้วยเล่า พวกเขาคิดว่ามันจะดีกว่าถ้าพวกเขาตัดความสัมพันธ์นั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่เห็นผู้ที่ละทิ้งครอบครัวและถูกสัตว์ป่าดุร้ายกัดกิน ครอบครัวของซูซานหลังมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วแต่ทว่าเขาก็รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดเขาโชคดีแค่ไหนกันที่สามารถล่าเสือได้ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโชคเช่นนี้ ในสภาพอากาศที่หนาวเย็นการกระทำของเฉินหูนั้นไม่ฉลาดและโง่เขลาจริงๆหัวหน้าหมู่บ้านหวังส่ายหัวและพูดว่า มันสายเกินไปที่จะพูดอะไรในตอนนี้แล้ว ไม่มีการหันหลังกลับก็เหมือนลูกธนูที่ถูกยิงไปแล้ว ข้าไม่รู้ว่าจะพูดเช่นไรเกี่ยวกับคนเหล่านี้ เจ้าหน้าที่หลี่ส่ายหัวเขาไม่รู้ว่าเฉินหูกำลังสับสนหรือหุนหันพลันแล่นทว่าพฤติกรรมดังกล่าวนั้นไม่ดีอย่างแน่นอน เพียงเพราะครอบครัวของซูซานหลังลงหลักปักฐานได้ไม่ได้หมายความว่าชีวิตเขาจะง่ายดายมันไม่ง่ายเลยที่จะรับเลี้ยงครอบครัวของเขาใครจะอยากแบกรับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนั่นคือทางเลือกของครอบครัวของเฉินหูไม่ว่าพวกเขาจะเสียใจหรือไม่ก็เรื่องของพวกเขา